สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุ น้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน วันนี้ เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงความรักนะคะของคน ลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ในช่วงปักหลังของเดือน กันยายนนะคะ 16-30 กันยา จะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเราจะดูใน3สถานะนะคะ คือ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เนาะ อันดับแรกเรามาดูพื้นดวงกันก่อนว่า ช่วงนี้ธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ ธาตุน้ำเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคน พูดจาไพเราะ เป็นคนแต่เซนซิทีฟสักหน่อยนะคะ ค่อนข้างจะอ่อนไหวนิดนึง อาจจะมีเซนส์ดี คนธาตุน้ำจะมีเซนส์ดี รับรู้อะไรที่คนอื่นเขารับรู้ไม่ค่อยได้นะคะ คือเขาจะรับรู้ได้มากกว่าคนอื่นนะคะ เอ๊ะพูดยังไงฟังแล้วงงอ่ะ อันดับแรกเรามาดูนะคะว่าพื้นดวงของธาตุน้ำช่วงนี้เป็นยังไง มาดูตัวตนค่ะ ตัวตนเป็นยังไงบ้าง justice justice ขึ้นมาเลยนะคะ justice นะคะ เป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะคะ ชอบความจริง อะไรที่ เป็นความตรงไปตรงมาความเป็นธรรม ความยุติธรรมเขาชอบมากนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แต่ไม่ให้ใครเอาเปรียบนะคะ อาจจะ ตรงเถียนตรงมากก็ได้ แต่ชอบความจริงค่ะ คนคนนี้ชอบความจริง อย่าโกหกเขาเชียวนะคะ โกหกไม่ได้เกิด <laughs> สิ่งแวดล้อมในช่วงนี้คือ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Nine of Swords อาจจะได้รับข่าวอะไรเร็วๆนี้นะคะ มีคน connect มี connection ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วมาเร็วปานพายุนะคะ คนนี้ใจร้อน ทำอะไรทำเร็ว จะนำข่าวมาหาคุณ อาจจะใกล้ๆนี้ก็ได้นะคะ สภาพแวดล้อมนะคะ จะได้รับข่าวไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าข่าวดีหรือไม่ดีเนาะ ไพ่ความคาดหวัง What to expect คือตอนนี้ต้องการที่จะเริ่มต้นอะไรดีๆ อะไรงานใหม่ที่มีความ มี passion ค่อนข้างสูงนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการงาน Ace of Wands นะคะ เป็นไพ่ที่สวยมาก เป็นไพ่ที่พลังงานดีมากๆนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ อาจจะเป็นงาน เป็น ความสัมพันธ์แล้วแต่นะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ ไพ่สวยมากเลย ความสำเร็จก็รออยู่เลยนะคะเนี่ย ถ้าได้เริ่มต้นเนาะ ไพ่พื้นดวงเป็น The World นะเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ ได้เรียนรู้อะไรมาต่างๆมาค่อนข้างมากแล้วก็มีโลกใบใหม่มีโลกใบที่สวยงามนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเลยทีเดียว The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana แล้วก็เป็นไพ่ที่ มีความครบพอในอยู่ในตัวนะคะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวอาจจะ connection กับคนเกิดวันเสาร์ได้นะคะธาตุดินนะคะ ไพ่ในอดีตนะเป็นยังไงบ้าง The Empress คุณเป็นคนเก่งคนดีเป็นมนุษย์แม่ที่ ค่อนข้างจะ อ่อนโยนนะคะได้รับความรักและให้ความรักที่ดีเลยทีเดียว นะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก นะ The Empress อาจจะช่วงนี้ คุณลูกค่ะ คุณแม่บอกไม่ให้มาก็มาเนาะ ขออภัยนะคะ ลูกแมวเขากระโดดลงมา ตอนนี้ช่วงนี้ในอดีตนะคะเป็น The Empress คุณเป็นมนุษย์แม่เป็นผู้ให้ มาตลอดเป็น abundance ค่ะคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ เนี่ยไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะคะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีเรื่องน้ำหนักตัวเข้ามาด้วยเนาะ <laughs> กินดีอยู่ดีค่ะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ ไพ่อนาคตอันไกลของคนธาตุน้ำค่ะ คุณเจออะไรเนี่ย น่าจะเจอมีเรื่องอะไรที่ปัญหาที่ค่อนข้างแก้ยากพอสมควรนะคะอึดอัดนะ เหมือนกับปิดตาแล้วไม่รู้เลยว่าอะไรจะเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้คุณอึดอัดขยับตัวไปไหนลำบากนะคะ อนาคตอันใกล้ที่จะเกิด น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ มืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้นะคะในช่วง ขออภัยนะคะ ในช่วงหน้าในช่วงอนาคตอันใกล้ 1-3 เดือนนะคะคุณน่าจะมีปัญหาอะไรที่ ยังแก้ไขไม่ได้นะคะค่อนข้างทำให้ตัวเองอึดอัดพอสมควรนะคะ ปัญหาคืออะไร มีการปิดกั้นมีการบล็อกอะไรสักอย่าง หรือว่าคุณถูกบล็อกหรือว่าใครบล็อกคุณนะคะ มีการปกป้องตัวเองพอสมควรเลยทีเดียว ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะในการที่จะแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะคะ เนาะปัญหาก็คือ ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะคะ ต้องใช้ความพยายามที่จะแก้ไขค่ะ แต่คุณสามารถทำได้นะ King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณแก้ไขได้ค่ะ <coughs> มีการปรับตัว มีการแก้ไขปัญหา มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะดี มีผู้ช่วยเข้ามานะ เป็นคนเก่ง เก่งงานมากนะคะ คนนี้น่าจะช่วยเหลือคุณได้ ในการที่จะแก้ไขปัญหา มีสติปัญญาเฉียบคม การตัดสินใจปัญหาก็ดีนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ตกมาค่ะ ในความคิดของคุณ คุณคิดว่าคนคนนี้ลัคนาราศีเมษ เป็นคนเก่ง คนมีพร้อมทรัพย์ทั้งหมด อาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นคุณพ่อนะคะ หรือเป็น คนที่เป็นใจร้อนพอสมควร มีอำนาจ มีหน้าที่มาเต็มนะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้นะคะ คนคนนี้นะ ลัคนาราศีเมษเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ที่คุณ connection แต่คนที่จะอยู่ในความคิดคำนึงของคุณก็คือ คนนี้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของคุณได้ อาจจะเป็นเจ้านายคุณนะคะ เพราะว่าคนนี้เป็นคนในเครื่องแบบได้ เป็นข้าราชการได้ นักการเมืองได้นะคะ คนคนนี้แก้ไขปัญหาให้คุณได้นะคะ ลัคนาราศีเมษ แต่เป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็พูดจาค่อนข้างจะเป็นมีอีโก้ในตัวเองค่ะ ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะ ใบจบค่ะ ใบสรุปจบนะ Nine of Cups คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ ได้ข่าว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ได้ข่าวที่ดี อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไร มีคนนำของขวัญอะไรมาให้คุณสักอย่างนะคะ ประมาณนี้เนาะ เป็นคนทางไกลได้เนาะ คนที่คุณรอคอยนะคะ ก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ทำให้คุณหายจากตรงนี้นะคะ จากตรง8ไม้คือปิดตาเนี่ยนะคะ ความยุ่งยากความลำบากใจ การแก้ไขปัญหาที่ยังอึดอัดอยู่นะคะ ตอนนี้นะ นี่คือพื้นดวงของคนธาตุน้ำเนาะ พื้นดวงทั่วไปนะคะ ที่กำลังเป็นอยู่ แต่คุณก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ แล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะ เพราะฉะนั้น การปัญหาต่างๆที่จะแก้ไขน่าจะแก้ไขไปได้ผ่านนะคะ Major Arcana ขึ้นมา4ใบทีเดียวนะคะ พลังงานค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ ตอนนี้เรามาดูค่ะว่า ในด้านของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คนโสดเป็นยังไงในช่วง 15 วันนี้นะคะ เรามาดูกัน ขอไพ่5ใบนะคะ คนโสดธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ คนโสดธาตุน้ำเป็นยังไงในช่วงนี้นะ ขอ5ใบ Three of Pentacles น่าจะมี การ support กันเกิดขึ้นนะคะ มีทีมที่ดี มีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียว มาช้าแต่ก็มานะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักแน่นและมั่นคง นะสามเหรียญเป็นไพ่ที่สวยมากนะคะ เป็นพลังงานที่ดี น่าจะมีการพัฒนาความสัม ในเรื่องของความสัมพันธ์น่าจะมีการพัฒนาที่ดี อาจจะพบเจอกัลยาณมิตรพบทีมที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาในร่วมกันพัฒนานะคะ ใบที่2ค่ะ The Lover เจอจริงๆด้วยนะ อาจจะได้เจอคนใครบางคนนะคะ เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร ลัคนาราศีเมถุนนะคะ The Lovers นะคะ ได้พบ เจอกัลยาณมิตรเข้ามาแล้วล่ะค่ะนะ น่าจะเป็นคนที่มาสนใจคุณ มาจีบคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณมองมองเมียงเมียงอยู่นะคะ น่าจะเข้ามาในช่วงนี้นะ มาแบบรวดเร็วกระทันหัน หรือว่าคนที่เคย ถล่มกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ มีเข้ามานะ ในช่วงนี้ The Tower คนวันอังคารได้นะคะ Ten of Cup มีอะไรดีๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะ Ten of Cup เป็นเรื่องของ ความรัก ความ สมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ ความ abundant ในครอบครัวเลยแหละค่ะนะคะ เหมือน The Empress นะ เข้ามา 10 ถ้วยนะ ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ มีคู่รัก มีความสัมพันธ์ที่ดี มีการพัฒนาทีม ที่มาแบบกระทันหัน มาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะ The Devil คนนี้มาแบบให้หลงไหลอีกต่างหากนะคะ ลัคนาราศีมังกรนะ The Devil มานี่ค่อนข้างจะหลงไหลกันพอสมควรนะคะ มี passion สูง นะ ตัดกันไม่ขาดนะ ถ้าเข้ามาแล้วน่าจะ ระงับยับยั้งชั่งใจบ้างก็ดีนะคะ The Devil มานะ แล้วก็มีความเป็นครอบครัว มีความเป็น The Lover แล้วจะมีการพัฒนาทีม นะ เพราะฉะนั้นมีการพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น ก็ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคนธาตุน้ำค่อนข้างจะอ่อนไหวพอสมควรนะคะ แล้วมาคนนี้มาแบบ รวดเร็วใจร้อน แล้วก็ ค่อนข้างจะ มีความ ทุกอย่างเลยนะคะ โลภะโทสะโมหะเข้ามาพร้อมกัน เป็นคนใจร้อนใจเร็ว แล้วก็เป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ ถ้าสมมุติเป็น คู่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ของคนโสดนะคะ ก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนะคะ ก่อนอันดับแรกเนาะของคนธาตุน้ำคนโสดค่ะ เรามาถามนางฟ้าดีกว่า นางฟ้าจะกระซิบรักอะไรเรา Have patience ให้ใช้ความอดทน ให้ใช้ ความ เมตตากรุณาให้มากๆในช่วงนี้นะคะ ไปสู้กับคนใจร้อนเหรอ Have faith นะคะ Have patience นะ ให้ใช้ความอดทนเยอะๆนะคะ Spiritual connection คนนี้เขาจะ connect กับคุณทางจิตวิญญาณเลยทีเดียว น่าจะเป็นคู่อะไรที่ค่อนข้างจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่มาตามเจอกันนะคะ เนาะ มีทั้ง Devil มีทั้ง Lover นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อีกหนึ่งอันค่ะ Focus on Love ให้ไปโฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่อย่างอื่นเข้ามาให้เราคิดด้วยก็ได้ เขาถึงบอกให้โฟกัสไปที่เรื่องของความรัก ใช้ความรักเข้ามา ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความมีเมตตา มีความอ่อนโยนเข้ามานะคะ แล้วอะไรดีๆก็จะตามมานะคะ ถ้าเรา สามารถที่จะควบคุมตรงนั้นได้นะคะ นะ ไม่ได้บอกให้เป็น dictator ใครนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ตัวเราเองนะ มาดูค่ะว่า Romance Angel บอกอะไร Religious Factor คนคนนี้มีความแตกต่างกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องอายุนะคะ เรื่องความแตกต่างของวัฒนธรรมประเพณีศาสนานะ อันนี้ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ มันมีความต่างกันเยอะพอสมควร ที่สำคัญเขาเข้ามาแบบ Devil นะ It is safe for you to love แต่มันก็เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะสำหรับคุณ แต่เขาอาจจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะใจร้อนพอสมควรทีเดียวนะ ที่เข้ามาในช่วงนี้นะ อ้าว มีฮันนีมูนด้วย อาจจะได้เที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน มีฮันนีมูนเกิดขึ้น นี่คือคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดในช่วง 15 วัน ปักหลังของเดือน กันยายนนะคะ ของคนโสดธาตุน้ำ เราจะ move ไปที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่คุณก็ยัง เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา อาจจะมีอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้คุณ อาจจะเป็นปัญหาให้คุณได้นะคะอาจจะมืดแปดด้านทำให้คุณให้คุณปกป้องตัวเองด้วยนะคะ ใช้ความพยายามนิดนึงในการที่จะแก้ปัญหามันก็จะแก้ได้แต่เราก็จะมีผู้ช่วยอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามานะคะหรือว่าเจ้านายคุณสามารถช่วยได้นะในช่วงนี้นะคะได้รับข่าวเข้ามาค่ะแต่ไม่ทราบนะคะว่าข่าวอะไร ข่าวเข้ามาแต่คุณ ไพ่ใบที่ใบอนาคตอันไกลมันเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแก้ไขปัญหาเปิดตาไม่ได้อึดอัดพอสมควรนะคะได้รับข่าวที่ จะว่าข่าวไม่ดีเราก็ว่าไม่ใช่เพราะมันมีการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆอยู่นะคะแต่ว่าสิ่งนี้คุณยังต้องตามแก้ปัญหาอยู่นะคะ ไพ่ใบสรุปก็มีข่าวดีเข้ามาจริงๆด้วยนะแต่ ในข่าวดีกับข่าวไม่ดีมันอาจจะมาปนกันได้เนาะ มาหลายอย่าง มาจากคนไกลนะคะ คุณรอคอยอะไรหรือเปล่ากับคนไกลนะคะ สามไม้เท้า นะ ขอไพ่5ใบนะคะสำหรับความรักของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำเนาะ ใบแรก The Hermit อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะคนที่เป็นคนเก่ง เป็นผู้นำแสงสว่างสู่ครอบครัว <laughs> เป็นคนเก่งค่ะคิดวิเคราะห์เก่งมากนะคะ การศึกษาสูง ระดับ professor นะคะอ๋อย ลูกดิฉันเยอะจริงค่ะ วิ่งอยู่นี่แหละ <laughs> ระดับ professor เลยนะคะ The Hermit นะ เป็นคนที่ สามารถช่วยเหลือคุณได้แก้ไขได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งฉลาดหลักแหลมแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะอาจจะเป็นคนที่นำแสงสว่าง ทำให้คุณตื่นรู้ก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้ในช่วงนี้นะคะ The Hermit เข้ามาเนาะ ต่อมาค่ะ Two of Pentacles มีการวนกลับของอะไรบางคนตอนนี้ช่วงนี้คิดกลับไปกลับมาเนาะ มีการหมุนวนมีการหวนคืนของอะไรบางอย่างนะคะสำหรับ ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสองเหรียญกลับเข้ามานะคะ มีการวนกลับของอะไรบางอย่างของคนบางคน มีการคิดกลับไปกลับมาถ้าเป็นเรื่องเงินค่อนข้างจะหมุนเงินพอสมควรในช่วงนี้นะคะ เนาะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ The Hermit ก็ธาตุดินเนาะลัคนาราศีกัน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องคุณในช่วงนี้นะคะ Page of Pentacles นะมีการเรียนรู้อะไรเกิดขึ้นแล้วแหละนะคะ นะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ ดีๆนะคะเริ่มต้น เป็นอาจจะเป็นเรื่องเงินนะเรื่องการลงทุนเรื่องการเรียนรู้อะไรสักอย่างที่ทำให้ เราได้เกิดความมั่นคงแต่ว่า เด็กคนนี้นะคะยังเป็นเด็กเหรียญอยู่นะคะ แต่ก็บอกอะไรได้หลายอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินความมั่นคงได้นะคะ นะมีการเรียนรู้เกิดขึ้น คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะมีการ ลงคอร์สเรียนอะไรสักอย่างจะทำให้ได้สิ่งที่ดีๆนะคะเพราะพบเจอสิ่งที่ดีนะคะ Page of Pentacles นะFour of Wands นะมีความมั่นคงเกิดขึ้นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้า จะมีคนรักเข้ามา อาจจะมีคน มามอบความรักดีๆให้คุณก็ได้นะคะสี่ไม้เท้าความมั่นคงนะเป็นครอบเป็นครัวนะคะ มีความมั่นคงเข้ามาละนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเจอคู่ twin flame ได้นะ Four of Wands นะคะ Page of Cup เข้ามาอีกละนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณจะได้รับข่าวเซอร์ไพรส์ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เข้ามาเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะ อาจจะได้ข่าวความ รางวัลอะไรบางอย่าง มีคนส่งข่าว มีคนส่งของ รางวัลของขวัญอะไรมาให้สักอย่างนะคะทำให้เซอร์ไพรส์ได้นะ ความสุขความสมหวังรางวัลชีวิต น่าจะเป็นจากคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนไกลแล้วนำความมั่นคงมาให้คุณนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ก็ไม่ถือว่าแย่นะคะ ก็ดีพอสมควรเลยทีเดียว มีผู้นำทางด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นำทางนะ The Hermit มาใบแรกเลยทีเดียวนะคะ เนาะ ภายใต้สำรับยังมี passion ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ Nine of Wands นะ มีคนมา take action ให้คุณ มีคนมาเซอร์ไพรส์คุณแน่ๆแล้วค่ะ ได้ข่าวอะไรบางอย่างนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรที่ดีๆ ที่มี passion ค่อนข้างสูงเนาะ ตอนนี้เรามาดูค่ะว่านางฟ้าจะกระซิบรักอะไรใน 15 วันนี้ ของคนธาตุน้ำ มีเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วนะคะ มีการเรียนรู้นะ กระซิบอะไรเอ่ย ให้ focus on love ค่ะ โฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์นะคะ Express love through gift เนี่ยน่าจะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างนะคะ คุณมีเซอร์ไพรส์เข้ามาเป็น Page of Cup เนาะ แล้วก็บอกว่าให้บอกรักกันไป บางทีอาจจะให้ของขวัญอะไร ได้รับของขวัญอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ จากการบอกรักบอก กล่าวความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาเป็นเซอร์ไพรส์คุณนะคะ Like attract like นะคะ มีแรงดึงดูด ระหว่างกันกับคู่มากพอสมควรนะคะ มี Like attract like นะคะ มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูถามRomance Angel ค่ะว่าเขาจะบอกอะไรไหมแม่นางฟ้าอ้าวมี wedding เข้ามาบางคู่บางคนอาจจะตกลงกันได้นะคะ มีคนมาขอความรักนะมีคนมามอบความรักให้ตั้งแต่ Nine of Cup แล้วก็ยังมา Page of Cup นะคะ มีเซอร์ไพรส์เข้ามานะมีคนมาบอกอาจจะมาบอกรักมาขอแต่งงานได้นะ It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักค่ะสำหรับคนคนนี้ของคุณนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็รับเฉพาะพลังงานที่ดีๆนะไม่ได้ตรงทุกอย่าง Codependency นะคะมีการยึดติดระหว่างกัน ไม่ปล่อยวางหรอกค่ะ น่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณได้นะ codependency นะ เพราะว่าใต้สำรับก็ยังเป็น healing family issue น่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมาพูดคุยกันนะคะ คนที่คุณรอ คนไกลที่คุณรอนะคะ ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน น่าจะมีอะไรชัดเจนขึ้นมาบ้างในช่วงนี้ 15 วันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะ move ไปที่คนมีคู่ค่ะสำหรับคนมีคู่ธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้ปักหลังกันยานะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลย ก็รับเฉพาะพลังงานดีๆนะคะ ขอ 5 ใบค่ะสำหรับคนมีคู่ของธาตุน้ำในช่วงนี้นะคะ5ใบนะ Three of Cup คุณจะได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง มีการ reunion ถ้าในกรณีที่มีประเด็นกันนะคะ 3ถ้วยมาแล้วนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ Nine of Cup มาแล้วค่ะ น่าจะมีคนมาขอโทษขออภัยให้มาสารภาพรักนะคะ มีการเฉลิมฉลอง มีการ reunion กันเกิดขึ้นนะ Nine of Cup นะคะ King of Swords คนที่เป็นคนมีอีโก้พอสมควรนะคะ พูดตรง พูดจาตรงไปตรงมาเป็นคนเก่ง ตัดสินใจเฉียบขาด แต่ค่อนข้างจะพูดตรงนะอาจจะทำร้ายจิตใจเราโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เพราะเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เก่งฉลาดเฉียบแหลม แต่มีอีโก้นิดๆนะคะเป็นระดับหัวหน้างานละ เป็นเจ้าคนนายคนละนะคะ ค่อนข้างจะมีตัวตนพอสมควร มีอีโก้พอสมควรนะคะ คนคนนี้ แต่ก็เป็นคนตรงไปตรงมา จริงใจค่ะ จริงใจนะ ตรงไปตรงมาเฉียบแหลมมากเลยการตัดสินใจนะ คนคนนี้นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ คนมีคู่ Nine of Swords คุณค่อนข้างจะกังวลใจพอสมควรนอนไม่หลับนะคะ9ดาบก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นนะ น่าจะมีอะไรเข้ามาขอโทษคุณแล้วล่ะค่ะถ้าเป็นประเด็นเนาะคนมีคู่เนาะ น่าจะมีการขอโทษกันเกิดขึ้นแล้วแหละนะ น่าจะเป็นเรื่องของคำพูดนะคะ ได้พูดได้คุยได้เฉลิมได้ฉลองแล้วค่ะ จริงๆด้วย Six of Pentacles นะคะ น่าจะมีการขอโทษมีการคืนดีนะคะ แล้วก็ศีลเสมอกันแล้วค่ะ น่าจะคุยกันได้พูดคุยกันได้เข้ามาขอโทษนะคะ มีการ reunion เกิดขึ้น น่าจะดีแล้วสำหรับคนมีคู่นะคะ เป็นไพ่ที่พลังงานให้ดีมากนะ ถึงเขาจะตรงไปตรงมาพูดตรงไปหน่อยนะคะ แต่เขาก็ ค่อนข้างจะ มีความที่จะมาบอกรักคุณ ก็ค่อนข้างจะรักคุณเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของ Nine of Cups มีทั้งในพื้นดวงแล้วก็มีทั้งตอนนี้ ถ้าเป็นประเด็นกันน่าจะพูดคุยกันได้ศีลเสมอกันค่ะ พูดคุยกันได้ มีการให้และการรับเท่าๆกันนะคะ Six of Pentacles นะธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะ ของคนธาตุน้ำช่วงนี้ ค่อนข้างจะดีเลยนะ มาค่ะเรามาดูว่านางฟ้าจะกระซิบรักอะไรในช่วง 15 วันนี้ น่าจะพูดคุยกันได้นะคะ พูดคุยกันได้ตกลงกันได้ มีการให้อภัยนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน การขอโทษการให้อภัยนะคะ spiritual connection คนนี้ connect กันด้วยจิตวิญญาณคู่ของคุณแหละค่ะ เขาเป็นคู่ของคุณเนาะ connect กันด้วยจิตวิญญาณนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจา slow down ลงมานะคะ อย่าใช้ความใจร้อนพูดคุยกัน มันจะไม่รู้เรื่องนะคะ ความจริงคุณเป็นคนพูดเพราะเป็นคนใจเย็นนะคะ ใช้ความใจเย็นนั่นแหละค่ะข่มเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟได้นะ ค่อนข้างจะใจร้อน คนธาตุไฟเข้าใจร้อนใจเร็ว นะ เพราะฉะนั้นเอาน้ำเย็นเข้าลูบเนาะ เราเป็นคนธาตุน้ำอยู่แล้ว เชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเซนส์ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะ Focus on love คือให้โฟกัสไปที่เรื่องของความรักนะคะ ทั้ง 3 สถานะเหมือนกันหมดเลยนะคะ คือ focus on love นะคะ ให้เชื่อใจไว้วางใจในเรื่องของความรัก ของคนที่คุณรักนะคะ โฟกัสที่เรื่องของความรักของคุณนะคะ อาจจะมีขี้บ่นมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันมีประเด็น ก็ อย่าไปคิดมากนะคะ คิดมากไม่ดีเนาะ คิดมากทำให้เราปวดหัวนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ โฟกัสไปที่เรื่องของความรัก เรารักใคร เราก็พูดกับเขาตอนนั้น express ไปนะคะ express your love ให้ได้ดีนะ คนคนนี้เป็นคนที่คู่คุณมาจากอดีตละค่ะ อดีตชาติเลยนะ past life relationship เป็นคนเก่าของคุณค่ะ นะ ยังไงก็น่าจะพูดคุยกันได้นะ Love yourself first อันดับแรกคือรักตัวเองก่อน คุณรักตัวเองยังไง คนที่คุณจะมาเข้ามารักคุณก็จะรักคุณแบบนั้นนะคะ เป็นแรงดึงดูด เป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ ไลฟ์จากไลฟ์เนาะ Pay attention to the red flag รอดูสัญญาณบางอย่างที่จะบอก ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเข้ามาขอโทษ อาจจะมาพูดคุยนะคะ มีของขวัญดีๆมาให้นะเนาะได้นำข่าวดีๆ เริ่มต้นอะไรดีๆกันใหม่นะคะนะเพราะคุณพบมีโลกที่ค่อนข้างจะสวยงาม มีความสมบูรณ์พร้อมในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่คุณก็ไม่ได้ว่าไม่ฟังเหตุผล คุณเป็นคนมีเหตุผลพอสมควรนะคะ justice ขึ้นเป็นตัวตนของคุณในช่วงนี้ คุณรับฟังหมดนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะ เพราะฉะนั้นคุณรับฟังได้หมด ขอให้มีเหตุผลเท่านั้นนะ คุณก็จะพูดคุยกันได้รู้เรื่องนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนธาตุน้ำในช่วง 15 วัน ครบทั้ง 3 สถานะนะคะคนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ ก็คงจะประมาณนี้ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์นะ ก็คงจะแค่นี้นะคะ แล้วก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ